ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาเซอร์ไพรส์กับทุกคนนะคะก็พาน้องน้ำทิพย์ออกมาอาบน้ำที่แม่น้ำนะคะเป็นวันแรกแล้วก็ออกมาพบโขงแล้วนะคะน้ำทิพย์ก็มาเจอกับหลายๆคุณยาย ตอนนี้ก็เมื่อกี้เล่นโคลนด้วยกันเดี๋ยวเราจะเอามานำเสนอต่อไปนะคะภาพเพื่อเมื่อกี้ตอนตอนนี้เอาลงแม่น้ำเอาลงมาแค่สองนะคะ Good afternoon to everyone. Now is uh, we today we take Namtip to show to all of you uh, about the the first trip to the river, and she was exciting with the with the river, and she just play, uh, just lie down like a baby, and her life stick quite a lot with uh, with Malai Thong, and you can see that she she like a baby. She become baby again when she know that two mother is protect her, and she like uh, she, she act like a baby, and she's very happy. So I just want to show to you about how happy life of Namtip today, and I want everyone to be happy and enjoy to see her life is have been changing and transformer. So this is Namtip, and she get plenty love with her two sister, uh, Malai Thong and Minta. But it seemed like uh, Minta have accept her as the nanny, but Malai Thong accept her as adopt mother. This is her life uh, complete right now, and I just want to share this happy moment with you. ก็ตอนนี้นะคะก็อยากจะแจ้งกับทุกท่านนะคะว่าได้พาน้องออกมาข้างนอกแล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่เราได้ตั้งแต่ศึกษาแล้วก็ติดตามชีวิตของน้องมานะคะก็ตามลำดับขั้นของการดูแลช้างหรือการรับช้างเข้าโขงนะคะเขาจะแบ่งกันเป็นเป็นชั้นๆนะคะเป็นการรับถ้าสมมติเป็นพี่เลี้ยงนะคะพี่เลี้ยงเขาก็จะมีพี่เลี้ยงหมายเลขหนึ่งพี่เลี้ยงหมายเลขสองพี่เลี้ยงหมายเลขสามนะคะแล้วก็ก็จะมี adopt mother หรือว่าแม่รับนะคะที่จะต้องมารับลูกลูกลูกช้างดูเหมือนนะคะว่าน้ำทิพย์จะติดตามมาลัยทองทุกฝีก้าวนะคะถ้าถ้ามาลัยทองย้ายหนึ่งเท้าหนึ่งข้างน้ำทิพย์ก็จะเดินตามแล้วก็มินตราจะกลายเป็นพี่เลี้ยงนะคะไม่ไม่ใช่แม่รับแล้วนะคะวันนี้ก็คือน้ำทิพย์จะอยู่กับแม่มากกว่านะคะก็อันนี้ก็ทางเราก็จะพาน้องน้ำทิพย์เดี๋ยวสักครู่เพราะว่าน้องน้ำทิพย์ยังมาใหม่อยู่นะคะเดี๋ยวเราจะพาน้องน้ำทิพย์ไปเล่นบ่อโคลนนะคะ ตอนนี้กำลังน้องน้ำทิพย์กำลังจะไปอีกที่หนึ่งควานก็จะไป uh, she want to go to the other people, but Mahut will will have to take her back because that side is not belonging to us. It will be someone land. So this is just want to update to you and to let you know that we take น้ำทิพย์ out today ค่ะ ก็ตอนนี้เราก็มาอัปเดตวันนี้ค่ะ เพื่อจะให้ทุกคนได้ทราบว่าน้ำทิพย์ก็เหมือนกับเด็กๆนะคะอยากจะซุกซนอยากจะเล่นนะคะก็ตอนนี้กลับมาค่ะก็เหมือนกับลูกช้างโดยทั่วไปนะคะพฤติกรรมไม่ต่างกับลูกช้าง She น้ำทิพย์ she not different from the others baby elephant. Now she start to naughty, start to play, and and if she realize that mother here, she feel safe, so she come back to the mother. So this this is uh, this is we want to update to you today, and we will observe more and then we will bring her more to meet with the herd.